Joy to the world, the Lord is come.
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี เอฟซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง
Let earth receive her King.
เอฟซี สาวน้อยลำ เพลินโชว์ เอฟ ซี ในช่องของพ่อนพครับผม วันนี้เราจะมาคุยเรื่องน้องปันปันนะครับเนาะเราจะมาคุยเรื่องน้องปันปันว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับเนาะน้องปันปันกับคุณสุสายใยเพื่อนกันตลอดกาลนะครับเนาะแต่เราจะไม่ได้ว่าคุยไปให้ร้ายใครนะครับเนาะเราจะคุยถึงปัญหาที่ว่าเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมถึงเป็นแบบนี้สำหรับสองพี่น้องที่เคยรักกันมานานแสนนานนะครับเนาะน้องปันปันกับสุสายใยทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น เพราะว่าเรื่องเงินโดยเฉพาะเลยพี่น้อง ทุกคนต้องการที่จะใช้เงิน ทุกคนต้องการที่จะมีเงินหาเงินสร้างครอบครัวตัวเองนะครับนะบางคนมีบอกว่าเออน้องปันปันบอกว่ามีคนจ้างให้เป็นแสน แต่น้องก็ไม่ไปนะครับนะนี่เป็นอย่างเนี้ย <coughs> เหมือนกันครับในเชกเช่นเดียวกันความขัดแย้งระหว่างสองคนนี้แต่ด้วยความขัดแย้งทุกสิ่งทุกอย่างมาจากเหตุผลส่วนตัวที่อาจจะไม่เข้าใจกันนะครับนะอาจจะไม่เข้าใจกันอาจจะคิดเล็กคิดน้อยไปหน่อยนะครับเราจะไปฟังเราจะเดี๋ยวเราจะไปฟังเหตุผลว่าทำไมถึงเกิดขึ้นเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมานะครับสำหรับน้องปันปันน้องเป็นคนน่ารักนะน้องปันปันอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมานานแสนนานและก็ลาลงจากพ่อโจลาลงจากพ่อโจเพื่อที่น้องจะเดินทางตามฝันเดินทางตีห่างตีตัวออกมาเพื่อรับความผิดที่น้องพูดไว้และทำไม่ได้อะไรประมาณนี้เพราะว่าน้องเคยสัญญากับน้องเคยพูดกับพี่สุสายใยไว้ขออนุญาตเอ่ยนามพี่สุพิมดนะครับนะเคยคุยกันไว้ว่าสักวันหนึ่งเราจะไปด้วยกันอะไรประมาณนี้แต่สุดท้ายน้องทำไม่ได้น้องทำไม่ได้ดังใจที่พูดไว้มันก็เลยเป็นเหตุผลน้องต้องอัปเปเหตุตัวเองออกไปทำงานคนเดียวน้องไม่ไม่ใช่ว่าน้องไม่มีเพื่อนไม่ใช่ว่าน้องไม่มีญาติไม่มี เอฟ ซี นะน้องมีทุกอย่างเหมือนกันนะครับแต่ก็อย่างว่าละ เอฟ ซี ของใครก็ เอฟ ซี ของเขาแตกต่างกันไปส่วนตัวพ่อนพจะเป็นคนคนกลางที่คุยข่าวจะไม่แซะด้านใดด้านหนึ่งไม่ไม่ไม่ชอบแบบนั้นนะครับมันไม่ดีเราจะไม่แซะด้านใดด้านหนึ่งนะเราจะให้ความเป็นธรรมสำหรับสองคนเพราะว่าเขาก็หาเงินเราก็หาเงินเหมือนกันใช่ไหมเราก็หาเงินน้องปันปันเขาก็หาเงินพี่สุสายใยเขาก็หาเงินเหมือนกันแต่ด้วยวิจารณญาณส่วนตัวด้วยความรู้สึกที่มีความรู้สึกที่ อะไรหลายๆอย่างอยู่ในใจน้องไม่สามารถทำตาม คำพูดได้นะครับน้องไม่สามารถทำตามคำพูดได้ นั่นแหละก็เลยเป็นประเด็นที่ ที่คุยกันไว้แล้วก็ไม่ได้ไปด้วยกันที่แรกก็ว่าจะไปวงอื่นที่แรกก็ว่าจะไปต่างประเทศด้วยกันแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ไปด้วยกัน แต่ลึกๆของน้องน้องก็ยังรักและเคารพพี่สุสายใหญ่ตลอดเวลา เราลองไปฟังบางช่วงบางตอนนะครับที่น้องปันปันเล่าถึง พี่สุ และเล่าถึงเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมานะครับผมเชิญครับ
ที่แบบไปด้วยกันแบบ ไปด้วยกันเยอะมากแล้วเราก็ไม่เคยที่จะมาพูดด้วยกันไม่ดีนะช่วงหนึ่งที่แบบเฮาแบบคุยกันอ่ะต้องพูดกันเลยว่าเราอะตกลงกันว่าโอเคเฮาอะเฮาในเมื่อเส้นทางเนี่ยเฮาแบบว่ามันเดินยากแล้วบอสซอเพิ่นแบบว่า จั่งใดล่ะเฮาเฮาน้อยใจอะหลายๆอย่างของซั้นเฮาเดินทางไปนำกันเนาะหมายถึงว่าเราก็จะแบบในตอนนั้นคือแบบเฮาจะไปเฮ็ดวงอะไรแบบเนี้ยไปรับงานด้วยกันอะไรเงี้ยคุยกันแบบจะไปเมืองนอกจะไปนั่นไปนี่กับพี่สุอะไรเงี้ยคุยกันแบบทุกอย่างอะไรจั่งซี้บาดนี้ มันเกิดแบบอุบัติเหตุหลายๆอย่างปันปันแบบผิดผันในการที่แบบว่าเปลี่ยนคำเว้า ก็เลยก็ถือว่าปันปันเนี่ยต้องโทษที่ปันปันที่เป็นคนพูดแล้วไม่มีสัจจะนะคะเออคือแบบผิดคำเว้าโดยที่แบบมาคุยกับผู้ใหญ่แล้วเราต้องเลือกฝั่งที่ผู้ใหญ่เขาแบบว่าคุยกันว่าเออปันปันนะอย่า อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรเงี้ยหลายๆอย่างก็เลยเฮ็ดให้ผิดผันในคำพูด ก็เลยแบบว่ามีปัญหาในการผิดผันจากคำเว้ากับผู้ใหญ่ของคนที่เรารัก ก็คือพี่สุนี่แหละค่ะอ่ะ ก็คือพี่สุแล้วบัดนี้ เฮาก็ห่างหายกันไปต่างคนต่างแบบ ไม่กล้าที่จะพูดที่จะแบบสู้หน้ากันอย่างปันปันก็รู้สึกผิดที่ เว้าแล้วบ่เป็นคำตอบบ่เป็นคำเว้าแล้วพี่สุก็รู้สึกแบบเสียเสียความรู้สึกที่แบบน้องในคนที่พี่เขารัก ไว้ไว้ใจแต่แบบกลับเปลี่ยนคำเว้าอะไรแบบนี้บัดที่นี่ก็เลยห่างกันมาไม่รู้ว่าใครแบบไปแปลงสารอะไรยังไงนะคะออกมาบอกปันปันหักหลังแล้วก็เป็นนิสัยไม่ดีนั่นนี่กับ พี่ๆกับน้องๆอะไรเงี้ยไม่มีคนคบอะไรเงี้ย เอฟ ซี กลุ่มนี้มาแปลงสารในทางที่บ่ดีแล้ว เอฟ ซี ฝั่งนี้ก็แปลงสารในทางที่แบบว่าคือเพื่อปกป้องกันต่างคนต่างปกป้องตัวเองก็เลยกลายเป็นว่าเราสองคนก็เลยแบบ บาดหมางกันบ่บ่ได้คุยกันแบบจริงๆจังๆจังซี้นะคะก็เลยออกต่างคนก็ต่างแบบพูดในมุมของตัวเองอะไรเงี้ยแต่ก็อยากบอกว่าเราสองคนก็คือก็ยังคงรักหนูก็ยังเคารพพี่สุเหมือนเดิม หลายๆคนอาจจะแบบเออเราคบกันมาตอนนั้นเราคือเราสนิทกันมากกับสองปีเราปกป้องเรารักกันมากพี่สุกับพี่มดเนี่ยก็คือ ถือว่าเป็นรุ่นพี่ที่แบบว่าดูแลน้องๆบ่ว่าจะเป็นน้องหนู น้องชมพู่หรือว่าออมแอมอะไรแบบเนี้ยคือเขาจะเป็นคนเป็นกลางที่จะสามารถแบบจูน้องๆเข้าหากันอะไรเงี้ยซึ่งในตอนนั้นที่ปันปันแบบว่าผิดพลาดในการแบบให้คำเว้าเราบ่สามารถทำตามได้ก็เลย มีข้อผิดพลาดนะคะก็เลยกลายเป็นคนที่แบบว่า อาจจะมีคนไปแปลงสารอยู่ในวงแล้วออกมาเว้าในทางที่บ่ดีหลายอย่างนะคะ ซึ่งเขาไม่ได้รู้เหตุผลอะไรดีนะคะ บัดนี้ยิ่งมาเว้าบัดนี้ยิ่งเฮ็ดให้สองคนสองฝั่งแบบว่าห่างกันเด้อบัดนี้ ให้รู้สึกว่าเราอะรู้สึกไม่ดีกับคนนี้ คนนี้ไปพูดคนนี้ให้เรารู้สึกไม่ดีกับคนนี้ กลายเป็นว่ามันมีคนตรงกลางที่แบบบ่ประสงค์ดีนะคะ หลายๆอย่างเพื่อจะให้เราแบบว่าหมางกัน แต่ว่าถามว่าก็ยังเคืองใจกันอยู่ ปันปันเองไม่ได้เคืองใจอะไร แต่แค่ว่าอยากขอโทษที่รับปากแล้วบ่สามารถเฮ็ดได้อย่างที่เว้า คือแค่นั้นจริงๆ แล้วส่วนเรื่องอื่นไม่มี ส่วนคนที่พยายามมาเว้าให้ปันปันที่พูดในทางที่บ่ดีก็ ก็ถือว่าเขาไม่ได้รู้ข้อมูลจริงๆแล้วกันนะคะ แล้วก็อีกหลายๆเรื่อง เดี๋ยวเราสิไปคุยกันนะคะ กับพี่สุ พี่สุกับพี่สุพี่มดนี่คือพี่ชายที่ดีมาก อันนี้คือพูดตามความจริงตามที่ทุกคนเห็นในคลิป ไปไสมาไสนะคะ เพิ่นก็สิมาส่งฮอดบ้าน เพิ่นฮักเรา วันนั้นก็ยอมรับว่าพี่สุก็ร้องไห้ที่ปันปันตัดสินใจที่ไม่ใช่ตรงตามที่คำพูด ปันปันก็ร้องไห้คือกัน ต่างคนต่างเสียใจแต่ไม่รู้ว่าด้วยความผันหลายๆหลายอย่าง เวลามันเฮ็ดให้เราแบบห่างกันออกไปในกลุ่มเพื่อนและหลายๆอย่าง ปันปันก็เออเลือกมาเดี่ยวคนเดียวก็ยอมรับว่าถือว่าเป็นการทำโทษตัวเองนะ เพราะว่าเป็นคนที่บ่มีสัจจะในคำเว้าในตอนนั้น ซึ่งสัจจะก็คือปันปันไม่สามารถที่จะไปทำตามคำพูดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าปันปันต้องรับผิดชอบครอบครัวแล้วก็ต้องรับผิดชอบอีกหลายๆอย่าง ก็เลยโอเคเราเอาเป็นว่าเราแบบยอมถูกตราหน้าแล้วกันว่าเออเราเป็นแบบเป็นคนที่บ่มีสัจจะ ก็ถือว่าเป็นข้อผิดพลาดที่ทำสอนให้ปันปันรู้ว่าอย่าไปรับปากใครชุ่ยๆ อย่าไปอย่าไปให้ความหวังผู้ใดแบบมั่วๆซั่วๆ จนเฮ็ดให้คนอื่นต้องผิดหวังหรือว่าเสียความเป็นเพิ่นอิหยังจั่งซี้นะคะ นะคะ ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจเราที่เป็นข่าวมาแล้วก็พูดกันว่าเออปันปันทำไมไม่ไปกับสุ ทำไมปันปันไม่ไปกับอันนั่นนี่ เอ่อเหตุเกิดจากปันปันเองที่บ่มีสัจจะในคำเว้านะคะ ก็ขอโทษแกไปแล้วแหละ แล้วก็หลายๆอย่างแล้ว ก็อยากให้ทุกคนนะคะยุติในเรื่องที่แบบว่าปันยังปันก็นั่นไม่ได้มีอะไรกันเลยนะคะ เกิดความเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆ แล้วปันปันก็อ่ะก็อยากเจอพี่สุอยู่นะคะ เพื่อแบบปรับความเข้าใจกันเป็นจริงๆจังๆกันสักทีจังซี้ คือหลายๆคนมาพูดต่อปากต่อปาก เออ มันเลยรู้สึกว่าทำไมรู้สึกว่ามันแรงขึ้น แล้วก็ออกมาปกป้องตัวเองในทางที่แบบบ่รู้ว่าผิดหรือถูก แต่ว่าฉันต้องปกป้องตัวเองไว้ก่อน อย่างประมาณเนี้ยนะคะ ส่วนฝั่งของพี่เขาก็ถามว่าพี่เขาผิดบ่ไม่ผิด เพราะว่าปันปันเองที่ผิดที่ไปรับปากแล้วทำไม่ได้นะคะ ก็ต้องขอโทษที่ทำให้หลายๆคนผิดหวัง
นั่นแหละครับ พ่อนพตัดมาเป็นช่วงเป็นตอนขออนุญาตน้องปันปันที่เอาความในมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ตัดมาเป็นช่วงเป็นตอนสุดท้ายท้ายสุดยังไงก็ขอให้น้องกับพี่สุสายใยได้คืนดีและคุยกัน เก็บข้อบาดหมางทุกสิ่งทุกอย่างมาตกลงมาคุยกัน เพราะว่าก็เหมือนพี่กับน้องกันนะครับ เวลาอยู่ที่วงไปที่ไหนที่ไหน อยู่ด้วยกันทำกินอาหารด้วยกัน แม้ว่าจะไปซื้อที่อยู่ด้วยกัน มันก็มีส่วนที่จะเป็นไปได้นะครับนะ อะไรก็ช่างที่เกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างขอให้บาดแผลนั้นให้สมานให้หายให้หายดีอย่างอย่างมีความสุข อย่างทุกคนที่ต้องการที่บอกว่าอืมไม่อยากให้น้องทะเลาะกันอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะครับนะ ภูผาพ่อนพ เป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับ